สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำของหวานค่ะ เอาสีเขียว ยังไม่เคยทำค่ะ ทำครั้งแรก พอน้ำร้อนแล้วเราก็จะเอานี่ใส่แล้วก็คนเนาะ ดูตามเขาทำ ไปดูที่เขาทำเนาะ ก็เลยทำตามเขา จะใส่ถั่วดำด้วย ถั่วดำต้มไว้แล้ว นี่ค่ะทุกคน เปื่อยแล้ว กะทิสดนี่เราก็ต้มไว้แล้วค่ะ ใส่เกลือเรียบร้อย อร่อย มาทำด้วยกันค่ะทุกคน สาคูเราใส่แล้วทุกคน เราก็คนไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ค่ะ คนไปจนสาคูสุก พอสาคูสุกเราถึงใส่น้ำตาลค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ถั่วดำ อันนี้น้ำตาลเราจะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลนี่ผสมกันค่ะทุกคน กะทิในเวลาเรากินค่อยใส่ค่ะ แยกเนาะ แยกกะทิ มันยังติดกันอยู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ก็สุกครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วดำไปเนาะ ใส่ถั่วดำให้มันเปื่อยกว่าเดิมเนาะ ถั่วดำใส่ไปอีกค่ะ เป็นตากบตาเขียดเนาะ บ้านฉันเรียกตากบตาเขียด ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ถั่วดำลงไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ถั่วดำเรียบร้อย แล้วก็คนไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมค่ะ น้ำตาลยังไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะทำให้อะไรล่ะ มันจะทำให้เหนียวหรืออะไรเนี่ยไวเกินไปเนาะ นี่ค่ะทุกคน จะได้สีประมาณนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าสาคูเรายังไม่สุก 100% เนาะ ถ้าสุกพร้อมกันก็ ถั่วดำก็จะเปื่อยมากกว่าเดิม อร่อยค่ะ อันนี้ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าสาคูเผื่อมันจะสุกหมดเนาะ เผื่อมันจะสุกมันก็จะได้เยอะกว่านี้ มันจะเปื่อย มันจะอืดมากกว่านี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำตาลยังไม่ใส่ค่ะ ของหวานถั่วดำสาคู เราต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ มันจะติดหม้อเนาะ กะทิพร้อม แต่ถั่วดำกับสาคูยังไม่พร้อม มันจะติดหม้อค่ะทุกคน คนไปเรื่อยๆค่ะ คนต่อค่ะทุกคน ยังไม่สุกดีเนาะ ใกล้สุกเราจะใส่น้ำตาล เนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวถั่วดำใช่ไหม พูดผิด มันสาคูถั่วดำค่ะทุกคน เมื่อกี้พูดผิด ขออภัย สาคูถั่วดำ เมื่อกี้เติมน้ำเพิ่มอีกค่ะทุกคน อันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ เนี่ยใกล้จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราใส่น้ำตาลแล้วค่ะทุกคน นี่คือมันสุกแล้วค่ะทุกคน มันจะเป็นสีนี่ค่ะ นี่น้ำตาลกำลังคนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าจะคนต่ออยู่ค่ะ เพราะเราเพิ่งใส่น้ำตาลเนาะ